สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมาขอเห่อเล็กๆ แต่ว่าเป็นขอเห่อที่ประทับใจค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ก็เป็นขอเห่อที่มาจากสวีเดนสาลี่เนี่ยไม่ได้ไปเองนะ ไม่ได้ไปสวีเดนนะคะ ก็อยู่เมืองไทยตลอดนะคะ มีหลายๆคนถามสาลี่เหมือนกัน นึกว่าสาลี่เนี่ยอัดวิดีโออยู่ที่เมืองนอกเปล่าอัดวิดีโออยู่ที่เมืองไทยตลอดเลยนะคะ ก็ตามหัวข้อว่ามาขอเห่อจากสวีเดน เพราะว่ามีน้องคนดูของสาลี่นั่นแหละไปสวีเดนนะคะ ไปเยี่ยมคุณแม่นะน้องต้นนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณแม่เนี่ย แล้วก็ตอนกลับมาเนี่ยน้องบอกว่าเนี่ยพี่สาลี่ผมจะซื้อของมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็โพสต์ของที่แบบสาลี่เห็นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยทำไมน้องจำได้อ่ะ เออนะคะ น้องเป็นคนดูของสาลี่เนี่ย แล้วก็สาลี่โพสต์อันนี้นานมากแล้วเป็นปีแล้วนะคะ ว่าสาลี่ชอบอันนี้นะคะ ตอนที่ซื้อกลับมาจากไอร์แลนด์เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นโฟมล้างหน้าตัวโปรดเลยที่เมืองไทยไม่มีขายนะคะ เป็นปีแล้ว แล้วน้องบอกว่าเออเนี่ยอันเนี้ยซื้อมาฝากพี่สาลี่นะ แล้วเราแบบโหแค่เห็นก็ประทับใจแล้วอ่ะ เพราะว่าน้องจำได้อะจำสิ่งที่เราชอบได้นะคะ ก็อันนี้เป็น Neutrogena Visible Clear Pink Grapefruit Daily Scrub นะคะ ใช้ดีมากจริงๆ ราคาก็ถูกด้วยหาซื้อได้ที่เมืองนอกราคาอยู่ที่ประมาณ ห้า ยูโรนะคะ ถ้าสาลี่จำไม่ผิด แล้วก็แบบน้องบอกว่าเออเนี่ยถ่ายรูปส่งมาให้บอกว่าเนี่ยซื้อมาฝากพี่สาลี่นะ พี่สาลี่แบบเฮ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็นัดวันกันไปเอานะ พอวันที่น้องมาเนี่ยน้องถือถุงแบบถือถุงอันเนี้ยทั้งใหญ่แล้วก็หนักพอสมควรนะคะ แล้วสาลี่แบบให้พี่ทั้งหมดเลยเหรอ น้องบอกอืมขนมาให้นะ แล้วเราแบบ <laughs> เราเข้าใจอ่ะเวลาเราแพ็คกระเป๋าบินอ่ะ มันก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะจำกัดอยู่แล้วใช่ป่ะคะ แล้วแบบหอบมาให้อ่ะ คือหนักขนาดนี้แบบโหประทับใจมากนะคะ แล้วก็คุยกันนั่งคุยกันค่อนข้างนานทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ น้องต้นบอกว่าคุณแม่ก็ดูวิดีโอพี่สาลี่เหมือนกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆที่แบบฝากของมาให้สาลี่ด้วยนะคะอ่ะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ ก็เมื่อกี้เห็นกันไปแล้วเนอะว่าเป็นของ Neutrogena นะ เดี๋ยวสาลี่จะหยิบของจากถุงขึ้นมาก่อนนะคะ จะได้คุยกันง่ายขึ้นนะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะ อันนี้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเป็นเจ้าตัวนี้สองหลอด แต่ว่าจริงๆเนี่ยน้องหิ้วมาให้สามหลอดเลย ใช้กันไปเลยเดือนละหลอดนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยคนที่บ้านสาลี่ก็ชอบด้วย ชาลส์ก็ชอบ เพราะว่าเขาบอกว่ามันล้างหน้าแล้วมันแบบสะอาดดี มันเป็น Daily Scrub มันได้สครับหน้าทุกวัน แต่ว่ามันค่อนข้างจะอ่อนโยนนะคะ ตัวนี้ใครไปเจอซื้อเลยใช้ดีจริงๆนะคะ มาถึงอันนี้กันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วสาลี่ใช้หมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Nivea Honey and Milk Shower Cream ตัวนี้จะบอกว่ามันหอมมาก หอมมากจริงๆ หอมจนแทบอยากจะเอาไปชงกินเลยอะค่ะ แล้วก็เนื้อฟองมันแบบว่านุ่มมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจ Nivea ตัวเนี้ย รุ่นเนี้ย รุ่น Honey and Milk เนี่ย มีขายที่เมืองไทยหรือเปล่า เดี๋ยวสลี่ต้องไปดูนะ เพราะว่าถ้ามีจะซื้อมาเลย อันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช้จนแบบหยดสุดท้ายจริงๆอะ เพราะว่าแบบมันดีมาก ชาวยังชมเลยอะว่าแบบเป็นอะไรที่แบบใช้ดีฟองนุ่มมากจริงๆ อันเนี้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุยกันเหมือนกันกับน้องต้นว่าเฮ้ย Nivea ที่เมืองไทยกับ Nivea ที่เมืองนอกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เอ้ยอันนี้สาลี่เห็นด้วยนะ ว่าของผลิตภัณฑ์ ในแบรนด์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันที่ผลิตเมืองนอกกับผลิตเมืองไทยอ่ะมันต่างกันจริง อันนี้เนี่ยฟองนิ่มมากแล้วก็แบบใช้แล้วแบบฟินมากจริงๆ ช่วงที่สาลี่ไม่สบายเนี่ยคือมันก็แบบรู้สึกโลกมันห่อเหี่ยวอะแล้วพอแบบสาลี่ตัดสินใจไปอาบน้ำอะแล้วใช้เจ้าตัวเนี้ยรู้สึกแบบ ทุกอย่างมันดีขึ้นมันแบบดีขึ้นจริงๆนะคะมันช่วยได้เยอะจริงๆกลิ่นหอมๆในช่วงที่แบบเรา กำลังไม่สบายอะมันช่วยได้นะคะมาดูเจลอาบน้ำอีกอันนึงที่แบบสาลี่หยิบมาจากถุงแล้วแบบ มีอันนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย I love นะคะเป็นของแบรนด์ I love ที่สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Boots นะคะแต่ว่าสาลี่อ่ะไม่เคยเห็นสีเขียวเลยเป็นปีๆไปร้าน Boots เป็นปีๆแล้วก็รู้จักแบรนด์นี้มาเป็นปีๆไม่เคยเห็นสีเขียวเลยแล้วก็คิดว่าอันนี้น้องหิ้วมาจากเมืองนอกน้องก็เลยแบบเฮ้ยที่เมืองนอกเขามีกลิ่นนี้ด้วยเหรอ Minty Choco Chip เนี่ยมีด้วยเหรอน้องบอกพี่พี่พี่ดูป้ายข้างหลังหน่อยมันเป็นป้ายภาษาไทยผมซื้อมาจากเมืองไทย <laughs> ขำมามากเพราะว่าสาลี่ไม่เคยเห็นไงแล้ว น้องบอกอันเนี้ยที่เมืองไทยก็มีแต่ว่าเห็นพี่สาลี่ชอบก็เลยหยิบมาให้ด้วยแล้วแบบ เฮ้ยถึงตอนนั้นสาลี่แบบ เฮ้ยเอาจริงๆนะคือแบบน้องดูวิดีโอสาลี่จริงจังอะคือรู้หมดทุกตัวว่าสาลี่ชอบอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบประทับใจจริงๆนะคะอันนี้เป็นเจลอาบน้ำ shower gel ที่เป็นกลิ่นมิ้นท์ที่สาลี่ชอบ choco mint หอมจริงๆหอมเหมือนช็อกโกแลตมิ้นท์เลยอ่ะอันนี้หาซื้อได้ที่ร้าน Boots นะสาลี่เดินกลับไปดูแล้วมันเหลือขวดเดียวขายที่ร้าน Boots แสดงว่ามันขายดีมากๆไม่น่าล่ะสาลี่เลยไม่ค่อยเห็นที่ Boots แถวบ้านมาถึงอันนี้กันมั่งอันนี้เนี่ยน้องบอกว่าไปญี่ปุ่นมาแล้วมันเหลือค้างมาจากทริปญี่ปุ่นก็เลยหยิบมาให้พี่สาลี่ด้วยนะคะเป็นของ Shiseido เลยนะเป็นแบรนด์ในเครือของ Shiseido อันนี้นะคะชื่อแบรนด์ว่า Macherie นะถ้าสาลี่ออกเสียงถูก Macherie ลักษณะเป็นแบบนี้เป็นแบรนด์ในเครือของ Shiseido ที่ให้มาเนี่ยซองนี้จะเป็นแชมพูซองนี้จะเป็น conditioner เป็นแบบเติมนะคะดีมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะที่ญี่ปุ่นเขาจะมีลักษณะถุงอะไรแบบเนี้ยเติมแบบเนี้ยน่ารักดีนะคะแล้วก็สาลี่อยากใช้นี้มากเลยเพราะว่าเป็นคน รักการดูแลเส้นผมหนึ่งแหละ แล้วก็เป็นของ Shiseido ด้วยนะคะ ยังไม่เคยใช้แชมพูที่แบบเป็นแบรนด์ของ Shiseido หรือว่ามาในเครือของ Shiseido เลย อันนี้อยากลองใช้มากๆเลย สองตัวนี้นะคะ น่ารักจริงๆ ถัดมามาดูเรื่องของสกินแคร์ละกันนะคะ น้องหยิบอันนี้มาให้นะคะ เป็น Nuk ถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิดก็จะเป็น Nuk นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น twenty-four hour Soothing and Moisturizing Concentrate นะ เป็นตัวที่โด่งดังจริงๆ Nuk เนี่ยเขาโด่งดังอีกตัวหนึ่ง ซึ่งน้องบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง แล้วจำได้ว่าพี่สาลี่เนี่ยเป็นคนที่ผิวมันมาก น้องก็เลยเดินไปถาม บี เอ ว่ารุ่นเดียวกันแต่เหมาะสำหรับคนผิวมันเนี่ยเป็นแบบไหน คือแบบพอน้องเล่าแล้วสาลี่ก็แบบอีกแล้วอะเกิดอาการแบบอึ้งด้วยความที่แบบประทับใจมาก เฮ้ย รู้ว่าชอบอันนี้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา รู้ว่าปกติเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตมิ้นท์ เราก็ยังรู้อีกว่าเป็นคนหน้ามัน คือแบบ อีกตัวหนึ่งมันดังอะแต่มันเหมาะสำหรับคนหน้าแห้ง บางคนก็อาจจะไปซื้อตัวนั้นเลย เพราะว่ามันดังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องอุตส่าห์เดินไปถามให้อะว่าแบบลายนี้สำหรับคนหน้ามันคืออะไร คือแบบ คือแบบประทับใจแล้วนั่งอึ้งอยู่อะนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสลิปเปิดออกมาให้ดูนะ เป็นขวดแก้วอย่างดีนะคะ ลักษณะขวดสกินแคร์สลิเพิ่งจะได้รู้มา ตอนนั้นวันนั้นไปคุยกับกุ้ง กุ้งบอกว่าขวดสกินแคร์ที่เป็นขวดแก้วเนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะมันจะเก็บ ตัวยาในสกินแคร์ของเราได้ดีกว่าขวดพลาสติก เออ แสดงว่าอันเนี้ยดีจริง <laughs> ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ แต่ว่าเขาดังอยู่แล้วของนุกนะ ก็เป็นขวดหัวปั๊มแบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้ ขวดดูดี แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือและที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้นะ เดี๋ยวสลี่จะลองดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ยิ่งแบบว่าหน้าแห้งๆ เดี๋ยวมาดูมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เอาอยู่ไหมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้ตัว sample อันนี้มาให้สลี่ด้วยนะคะ เป็นยี่ห้อ Nuk เหมือนกัน อันนี้เป็น multi purpose dry oil face body hair ก็คือเป็นตัว oil ที่ใช้ได้ทั้งหน้าผมแล้วก็ตัวนะคะ ให้มาเป็นซองๆแบบนี้เลย เดี๋ยวสลี่จะเอาไปต่างจังหวัดด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวสลี่จะเอา oil อันนี้ไปใช้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังได้ sample สกินแคร์ของสวีเดนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวสลี่จะเอามาลองใช้ดูเป็นยังไง ลักษณะของ sample ของเขาอะดีนะ ลักษณะให้มาเป็น sample แบบนี้นะคะ แล้วก็มีรายละเอียด detail แบบเขียนมาอย่างดีอ่ะ คือเราสามารถอ่านได้เนี่ย แต่ขอบอกว่าเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ <laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไป search ดูว่าเอ๊ะมันแบบไหนเป็นอะไรยังไงอ้ออมีภาษาอังกฤษหรือเปล่ามีภาษาอังกฤษนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะไปพยายามอ่านดูว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะทีนี้ <coughs> นอกจากนั้นรู้ว่าเป็นคนชอบยาทาเล็บก็ซื้อตัว base coat กับ top coat มาให้ด้วยตอนเห็นของที่น้องซื้อมาแล้วแบบเพื่อนๆถ้าเป็นสาลี่แล้วนึกตามอ่ะนึกภาพตามไปเลยอ่ะรู้ว่าชอบยาทาเล็บก็ซื้อ base coat กับ top coat มาให้นะคะสาลี่เนี่ยเคยลองใช้ base coat กับ top coat ของ พวกญี่ปุ่นโทนยาทาเล็บแนวญี่ปุ่นอะรู้สึกว่าเฮ้ยใช้มันก็เหมือนไม่ได้ใช้ก็เลยหยุดใช้ไปเลยไม่ได้ใช้ base coat เลยนะคะ top coat ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นของ Sally Hansen ซึ่งเป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะอันนี้เป็น base coat ของ โอ พี ไอ นะคะและอันนี้ก็เป็น top coat แต่ว่าเป็นรุ่น matte ของ โอ พี ไอ อีกเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยรู้สึกว่าอันนี้น้องบอกว่าคุณแม่ก็ใช้แล้วก็คุณแม่ชอบนะคะก็เลยฝากมาให้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะแล้วก็มาถึงของหอมๆอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็น Essential Oil จากโรงแรม Banyan Tree นะคะ Banyan Tree ชื่อโรงแรมก็ดังอยู่แล้วนะเป็นโรงแรม Banyan Tree เนี่ยนะคะแล้วก็เป็น oil ที่คล้ายๆกับ oil เอาไว้จุดกับตะเกียงอะไรแบบนี้ค่ะมีให้มาด้วยกันสามกลิ่นนะคะเป็นกลิ่น ไม้หอมแบบหญ้าหอมนะคะตัวที่สาลี่รู้จักอยู่อันเดียวก็คือเป็นอันนี้เป็น lemon grass นะคะก็คือกลิ่นตะไคร้นั่นเองนะก็กลิ่นหอมแนวตะไคร้บ้านเราที่จุดในสปานะคะเดี๋ยวสาลี่จะเอามาจุดดูเพราะว่าช่วงนี้ ไม่สบายนะอยากดมกลิ่นอะไรที่มันแบบว่าแนวแบบ ลักษณะผ่อนคลายบ้างเผื่อมันจะทำให้โสตประสาทดีขึ้นนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยอีกสองกลิ่นเนี่ยสาลี่ไม่รู้จริงๆว่ามันคือต้นอะไรนะแต่ว่าก็กลิ่นคล้ายๆกันเป็นกลิ่นแบบอโรมาแบบนี้คล้ายๆกันแล้วก็มาดูขนมกันก่อนก่อนที่สาลี่จะโชว์ของอย่างสุดท้ายให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนเนี่ยจะตกเก้าอี้เหมือนที่สาลี่เป็นมาแล้วนะคะขนมที่น้องหิ้วมาให้เนี่ยก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตอะค่ะที่ น่าจะเป็นช็อกโกแลตที่เป็นแบรนด์ของสวีเดนอยู่แล้วนะคะลักษณะแบบนี้ นะเดี๋ยวสาลี่จะเอาไปเปิดกินช่วงนี้เนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยกำลังแบบอู้ฟ้าเลยเวลาเดินไปเนี่ยเห็นแล้วก็อยากซื้อมากินแต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีอันนี้อยู่นะคะก็เดี๋ยวจะกินอันนี้ให้หมดก่อนนะก็คงใช้เวลาไม่นานหรอกคงจะแบบประมาณสองวันก็หมดแล้วนะคะทีนี้มาถึงอย่างสุดท้ายกันบ้างอย่างสุดท้ายที่สาลี่บอกว่าหลายๆคนเห็นนะอาจจะต้องตกเก้าอี้ไปเลยก็คืออันนี้เพราะว่าสาลี่เนี่ย เห็นแล้วแบบ เป็น blush on ค่ะเป็น blush on จาก เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลักษณะเดี๋ยวเปิดให้ดูมันสวยมากมันสวยจนสาลี่ไม่กล้าใช้อ่ะจริงๆนะสวยมากจริงๆแบบเป็นกุหลาบฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะแล้วก็มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับของว้าย ใจหายเลยอ่ะนึกว่าจะแตกนะคะ ก็มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับของแอนนาซุยนะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในเนี่ยจะมีกระจกให้ด้วยเป็นชั้นนี้ แล้วก็มีแปรงให้ด้วยเล็กๆฟุ้งฟิงนะคะ ไม่กล้าใช้เลยน้องบอกพี่สาลี่ใช้เหอะใช้เหอะที่มีอยู่ก็ใช้บ้าง ใช้ให้มันหมดหมดไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองปัดดูว่ามันน่ารักขนาดไหน แต่ว่ามันแบบ ฟุ้งฟิงมากจริงๆอ่ะไม่กล้าใช้ เป็นเพื่อนๆเพื่อนๆกล้าใช้ปะลองคอมเมนต์มาบอกกันนะว่าถ้าเกิดว่ามี blush on น่ารักน่ารักสวยๆแบบเนี้ยกล้าใช้กันไหมนะลองคอมเมนต์มาดูกันสาลี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนสาลี่หรือเปล่านะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับการห่อของจากสวีเดนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยที่เวลาไปไหนก็นึกถึงสาลี่ตลอดนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณน้องต้นแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ ที่นึกถึงสาลี่แล้วก็แบบของทุกอย่างที่อยู่ในถุงของทุกอย่างที่โชว์มาวันนี้นี่แบบบ่งบอกได้จริงๆอ่ะสาลี่รู้สึกถึงรู้สึกถึงความรักได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสาลี่พูดอยู่บ่อยๆนะว่าสาลี่ชอบใช้แล้วก็แบบว่าจำได้อะประทับใจจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เอาล่ะ วันนี้สาลี่ไปแล้วหวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับ haul จากสวีเดนอันนี้ของสาลี่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย